คนไข้ผู้ชายนะหรือว่าผู้หญิงก็ตามในเด็กนะแต่ส่วนใหญ่เป็นผู้ชายมากกว่าเนี่ยมักจะมีปัญหาที่ว่าเจ็บตรงเข่าเนี่ยตำแหน่งที่เจ็บคือตรงนี้เนี่ยเห็นไหมตรงนี้ที่ว่าเด็กมักจะบอกว่ากระดูกมักจะนูนออกมาตรงนี้นะฮะนะดูลองเทียบข้างนู้นนิดนึงนะน้องนะเห็นไหมโทษทีนะบางทีมันจะนูนขึ้นมาบางคนก็เป็นข้างเดียวบางคนก็เป็นสองข้างนะสาเหตุหลักๆเนี่ยมันเกิดจากว่าหนึ่งก็คือปุ่มกระดูกตรงนี้มันเกิดจากการเจริญเติบโตที่มันยังกระดูกยังไม่เชื่อมกันดีส่วนใหญ่เนี่ยอาการปวดมันมักจะหายตอนอายุสิบหกปีที่ว่า สิบห้าถึงสิบหก ปีที่กระดูกมันเชื่อมกันละเนาะพอพอไม่เชื่อมกันดีปุ๊บเนี่ยปัญหาคือว่าอันนี้เป็นเป็นที่ยึดของเอ็นสะบ้าเข่าเพราะฉะนั้นเวลาเราไปกระโดดเล่นกีฬาเช่นเล่นบาสเกตบอลเล่นแบดวอลเลย์บอลหรือว่ากีฬาอะไรที่มันกระโดดจ้ำตลอดเนี่ยมันก็อาจจะทำให้เกิดการอักเสบของตรงนี้ได้ปุ่มกระดูกตรงนี้อันที่หนึ่งนะกับอันที่สองคือบางทีในเด็กต้องไปคลานเข่าเยอะๆ พอคลานเข่าเยอะมันก็ทำให้เกิดกระแทกตรงนี้ทำให้เกิดมีการอักเสบได้ อันที่สามก็คือว่านอกจากที่มันปุ่มกระดูกตรงนี้อักเสบอาจจะมีถุงน้ำตรงใต้ตรงนี้ที่มีการอักเสบก็เลยทำให้มีปวดได้เพราะฉะนั้นแนวทางในการรักษาเลยนะอันที่หนึ่งก็คือประคบเย็นถ้าเกิดปวดก็ประคบเย็นอันที่สองก็คือทานยาลดอักเสบลดปวดแค่นั้นเองนะทานเมื่อมีอาการแค่นั้นเองนะไม่มีอาการก็ไม่ต้องทานแล้วพวกนี้มันต้องใช้เวลานิดนึงหลังจากนั้นที่เวลาผ่านไปอายุ สิบห้าถึงสิบหกเนี่ยพอกระดูกมันเชื่อมกันมันก็จะหายแล้ว